ข้อห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ฎีกามูลปริยายสูตรว่าอรรถกถานี้เป็นอรรถกถาแห่งพระสูตรวงเล็บในอันมาแล้วในพระสูตรนั้น เป็นในอันมาแล้วโดยอ้อมแท้แต่ในอันมาแล้วในอภิธรรมเป็นในอันตรง เพราะเหตุนั้นพระอัฏฐาจารย์เมื่อจะแสดงโดยอภิธรรมในนั้นจึงกล่าวว่าจตาโรอาสวาเป็นต้นสองบทว่าสมุจฉินนาปฏิปัสสัทธาความว่าอาสวะสี่อันพระอรหันต์ตัดขาดได้แล้วสิ้นเชิงทีเดียวก็หาไม่ได้ ที่แท้อาสวะเหล่านั้นก็สงบราบแล้วด้วยเพราะเหตุนั้นพระอัฏฐาจารย์จึงรวมแม้ภารกิจเข้ากับมรรคกิจการทำตามข้อปฏิบัติของครูทั้งหลายชื่อว่าครุสังวาสเพราะเป็นการยังศีลให้หมดจดการบรรลุสมบัติคืออริยมรรคนั่นแลชื่อว่าอริยมรรควาสคุณธรรมทั้งหลายมีความที่ละองค์ห้าเสียได้เป็นต้นชื่อว่าอริยวาสสิบ พรหมจรรย์อันภิกษุย่อมอยู่จบเหตุนั้นจึงชื่อว่าวุสิตะได้แก่อริยมรรคและอริยผลพรหมจรรย์ที่ชื่อว่าวุสิตะนั้นของภิกษุนั่นมีอยู่เหตุนั้นภิกษุนั่นพระผู้มีพระเจ้าตรัสว่าวุสิตวา ด้วยสามารถปรารภคำพูดอันดียิ่งพระอัฏฐาจารย์กล่าวปริยากิจปหานกิจภาวนากิจและสัจฉิกริยากิจด้วยบทว่ากรณียังก็กรณียกิจนั้นบัณฑิตพึงทราบว่ามีสิบหกอย่างเพราะความเป็นกิจอันภิกษุพึงทำในสัจจะสี่เฉพาะอย่างเฉพาะอย่างด้วยมรรคสี่ ด้วยเหตุนั้นพระอัฏฐาจารย์จึงกล่าวว่าจตุหิมะเคหิกรณียังในบทว่าภาราวงเล็บขันธ์กิเลสและอภิสังขาร ที่ชื่อว่าภาระเพราะอาจว่ายังสัตว์ให้จมลงสมจริงดังที่ตรัสไว้ว่า ปัญจขันธ์เหล่านั้นเป็นของหนักแลพระอรหันต์ที่ชื่อว่าเกี่ยวเนื่องในตน เพราะเนื่องด้วยการทำไว้ในใจแห่งตนโดยแยบคายที่ชื่อว่าเป็นของไม่ละตนเพราะนับเนื่องในสันดานของตนพระถาจารย์เมื่อจะแสดงว่าพระอรหันต์นี้นั้นย่อมเกิดขึ้นในธรรมอันไม่มีโทษทั้งปวงก็จริงถึงกระนั้นความดียิ่งก็ย่อมมีในพระอรหันต์อันเป็นธรรมเยี่ยมซึ่งมีความไม่กำเริบเป็นสภาพและมีความไม่เสื่อมเป็นธรรมหามีในธรรมทั้งหลายนอกนี้ไม่จึงกล่าวว่าอัตโนปรมัตถเถนะอธิบายว่าด้วยความเป็นประโยชน์อย่างสูงสุด ชื่อว่าในที่มาในพระสูตรเป็นในอันมาแล้วโดยอ้อมเหตุนั้นพระถาจารย์เมื่อจะแสดงสังโยชน์ทั้งหลายโดยในอันตรงจึงกล่าวว่าอิสามัจฉริยะสังโยชนังก็แต่หากล่าวด้วยคำเป็นต้นว่ารูปราคะไม่พึงทราบวินิจฉัยในสองบทว่าพระเวสุสังโยเชนติสังโยชน์เหล่านี้เป็นปัจจัยแห่งภพทั้งหลายซึ่งเป็นที่ตั้งแห่งกิเลสกรรมและวิบากย่อมผูกสัตว์ไว้ ด้วยสามารถแห่งการไม่ยอมให้ออกไปวงเล็บจากวัฏฏะก็เมื่อความที่ธรรมเหล่าอื่นเป็นปัจจัยแห่งกิเลสกรรมและวิบากนั้นแม้มีอยู่ความที่แห่งธรรมเหล่านั้นเป็นปัจจัยแห่งกิเลสกรรมและวิบากเหล่านั้นอันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสงเคราะห์ด้วยโอรัมภาคิยสังโยชน์เว้นสังโยชน์มีไม่ได้เพราะเหตุนั้นความกำหนดกรรมอันยังสัตว์ให้เกิดในภพนั้นๆจึงเป็นการกำหนดภพได้ส่วนกรรมทั้งหลายอันพระอรหันต์ผู้ถอนสังโยชน์ได้แล้วแม้กระทำก็ไม่ยังภพให้เกิดขึ้น พึงเห็นอรรถแห่งสังโยชน์เหล่านั้นนั่นแลว่าเป็นเครื่องประกอบสัตว์ไว้วงเล็บในภพดังพรรณนามานี้ สองบทว่าสัมมาอัญญายะความว่าบรรดาสัจธรรมมีทุกข์เป็นต้นสัจธรรมใดอันตนควรรู้โดยประการใดเพราะรู้สัจธรรมนั้นโดยประการนั้นโดยชอบคือตามเป็นจริงด้วยปัญญาสัมปยุตด้วยมรรคอันเลิศอันเป็นเครื่องรู้ทั่วความสละเครื่องเศร้าหมองจิตทั้งหมดชื่อว่าจิตตวิมุตติความน้อมไปในนิพพานคือความที่จิตเป็นธรรมชาติน้อมไปโน้มไปโอนไปในนิพพานนั้นชื่อว่านิพพานาธิมุตติ